เปลี่ยนดุมล้อนะฮะสวัสดีครับ เอฟ ซี งานช่างฮะ เปลี่ยนดุมล้อแล้ว
เฮ้ย
มาขึ้นเลยอ่ะ
เลย
เปลี่ยนดุมล้อเรียบร้อย ก็ไปธรรมดาหางนะ น็อตขาด น็อตขาดกี่ตัวเนี่ยช่างบอม
สามครับผม
สามตัวครับผม
สามตัวต้องเปลี่ยนถือว่าอันตรายมาก
เออสามตัวครับ
ตอนนี้ อาวุธปืนเข้าแล้ว
มีผมไหมมีมีผมไหมเมื่อกี้มีผมไหม
นี่
ผมจะ คนไปคนสับเขาด้วยอ่ะ
<laughs> ช่างบอมช่างหนึ่งฮะทีมงานพลังหนุ่มของเรา วันนี้ต้องทำให้เสร็จเพราะว่ารถจะวิ่งงานแล้ว
เฮ้ยบิ๊กบอมกูไม่ธรรมดาเนี่ย
อ่า
เฮ้ยนี่เป็นไงยอดฝีมือแล้วเป็นไง ล็อกอันนี้เหรอโอ้ยนี่มันยืมมันอ่างแน่นี่หว่า
ฮะ
จำได้ไหมอ่างเนี่ย อ่างแบบนี้มันเปลี่ยนมาแล้วจำได้ที่เปลี่ยนเจม เอาล็อกของตัวเหรอ
อะไรนะ มันมีสองตัวเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเข้ายากนะขอเนี่ยขอเนี่ย
จะเปิดอยู่นะ
ขอขอเจมไอ้ปังเออขอรอบขอรอบเลย
ไม่เปิดอ่ะ
ขอไล่ตาตาเกียว
เครื่องมือพิเศษเราไม่มีเหรอ
เฮ้ยของเก่ามันถอดออกยากป่ะเดี๋ยวตอนออกอ่ะ
ยากยากยาก
มันหมุนอ่ะ
เปิดมันเปิด
อ๋ออย่างนี้เหรอ
อ่ะเข้าไปเข้าเข้าเกียวอ่ะ ได้ป่ะของบอม
ไอ้เนี่ย
โอเคได้อยู่เออได้เออขอได้ไปขอได้ไปแพ้กัน
เก่ามันเปิดอยู่ใช่ไหม
เปิด
ได้อยู่ก็ แต่มัน อ่าแน่นอนจะบอมเออ
ดูช่างเราก่อนช่าง ช่างเรานะ
ไม่ธรรมดาจะบอม
รูปหล่อนะ
พัฒนาไปเยอะ พัฒนาไปเยอะ
ดูอาจารย์ อาจารย์คนถ่ายนะ เลิกงานแล้วก็เก็บตกหน่อย โอ้ลมด้วย
เจ็บที่เล็บเล็บไปหมด บีบเจ็บ ไอ้เหี้ย ได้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 
เข้ากล้องว่า เข้ากล้องว่า ก็มันจะเปิดสักหน่อยมันเปิดสักหน่อย อัดให้มันเข้าเปิดเข้าแล้วก็ หมุนล้อหมุนเอ่อดุมล้อดู โอเคตอนนี้หมุนดุมล้อนะ อ่า อัดเข้าหน่อย เป็นเอ่อหางสองเพลาหางสั้นนะ ก็เสียบ่อย เป็นหัวลาก วิ่งพวกตู้สั้นฮะ ตู้แทงตู้ตู้ยี่สิบฟุต น็อตขาด เปลี่ยนน็อตกัน ได้แล้วช่าง
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว ไม่เปิดนะอันนี้อาจจะเข้าอย่างเดียวนะอัดเข้าอย่างเดียว ก็ อัดตู้แล้วก็ใส่ฝาครอบ เป็นอันจบแล้วก็ใส่ล้อแล้วก็ โอเค ตัวนี้เป็นน็อตสองชั้นนะ พอน็อตตัวแรกมัน พอดีแล้วเราก็อัดน็อตสองชั้น มันก็ใกล้เลิกงานแล้วแป๊บนึง อ่าหมุนล้อดูนะเราเปิดไหม ใส่ฝาครอบเข้าแล้วอ่าใส่ฝาครอบเข้าไป ฝาครอบแล้วก็อัดน็อต
พี่หนึ่งใส่ล้อเลย
ยิ้มหน่อยช่างยิ้มหน่อย ช่างยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยสู้สู้ฮะ อาจารย์ก็ หาคลิปยากคลิปเลขก็ไม่ไหวติดเหลืองติดแดง ลบออกหมดเลย <laughs> ทำคลิปเออ นี่ก็ กดเยอะเดี๋ยวนี้ แล้วกอกแกกนะเรียกกอกแกกเนาะ เออนัดเบอร์สี่นะ นัดเบอร์สี่กอกแกกเนี่ย อันนี้ไม่ขันแน่หรอก ครอบจระบีไว้ ลง YouTube ไหมเนี่ย ต้องลง YouTube ก่อน ตำราปืนบล็อกลมยิงฮะง่ายกว่า เรามีบล็อกลมเรา หาไม่เจอก็ นี่คือบล็อกลมสร้างมาแบบ ทางการเลย มันตัว เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย <laughs> สู้สู้ยิ้มหน่อย กล้องหน้าจอแตก เสร็จแล้วก็ประกอบล้อ
รอเลย
ประกอบล้อเลย ก็ไม่มีอะไรมากมาย
ใส่ล้อเลย
เดี๋ยววะ
หายไปสองแล้วไป
อันนี้เสร็จแล้ว
ถ่ายไหมอ่ะ
อืม ก็ยิงล้อเข้าก็เป็นอันเสร็จอ่ะฮะ เดี๋ยวดูดูลีลายิงล้อก่อน ใช้น็อตเก่าป่ะ เออ ได้อยู่เนาะ น็อตจะหมุนซ้ายนะน็อตน็อตจะหมุนซ้ายเพราะว่าเป็นล้อทางซ้าย พอรถมันเวลาวิ่งก็ไปตามไอ้ เข็มนาฬิกา ล้อจะหมุนไปข้างหน้า ขั้นตอนต่างๆดูให้ชัดเจนบางทีมันก็หลงกันนะ เราไม่แน่นอน อาจารย์เสียบลมยางให้ เสียบลมยางให้แล้ว รั่วแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็ยิงยางฮะ อ๋อน็อตมันเป็นไร อ๋อไม่ออกนะลืมน็อตลืมลืม แน่นสักหน่อย กล้องก็มามัวนะกล้องจานมามัวอยู่ ที่สู้เช็ดเมื่อกี้ มาดูลีลาการยิงยางเขาหน่อยนะฮะดูสองสองสามสเต็ป สอง ฟังเสียงลมนะ จานนองนะ ไม่แน่นนะ อืมไม่แน่นเท่าไหร่ ยังไม่ตรงรูเท่าไหร่นะเวลายิงมันจะเพี้ยนก่อนทำมันตรงรูก่อน โอเค ยิงได้เลย ยิง ตรงข้าม ผมยิงให้แน่นแล้วไล่ออก ได้แล้วล้อหนึ่งล้อต่อไปฮะ เป็นน็อตไอ้น็อตสองเปาะนะตัวนี้เป็นรุ่นน็อตสองเปาะนะอาจารย์นง ก็นั่นดี ต้องตั้งเอาหัวจุ๊บเติมลมให้ตรงกันข้ามนะเพราะว่าเติมลมจะได้มีปัญหานะ ตอนนี้ก็หาจุ๊บเติมลมให้มันตรงกันข้ามก่อนนะฮะ ก็ หมุนล้อสักหน่อยฮะ ก็เป็นเทคนิคเบสิก ทั่วไป โอเค
อ้าวตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
อ๋อไม่แน่น โอเค
ตัวใหม่ตัวใหม่
โอเค
อ้าวเอาตัววะ
อืม
โอ้ยหายไปไหนตัวนะ
เบอร์สี่หนึ่งเบอร์สี่หนึ่งนะ เบอร์สี่หนึ่งนะ ตัวเหรอ ขาดนะจานเนี่ยก็หามาใหม่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่นี่ป่ะ หาใส่ใหม่ เรียบร้อย
ป้อมป้อม
น็อตหายไปตัวหนึ่ง
น็อตอ่ะ
น็อตเบอร์สี่หนึ่งหายไปตัวหนึ่งน็อตน็อตล้อนอก น็อตหายตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวรถใหม่อ่ะ
หายหน่อย ยิงเลย
หาใส่เอา
ก็เป็นว่าเสร็จนะยิงน็อตล้อเสร็จก็เรียบร้อยแล้วเลิกงานแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ขอบคุณครับที่รับชม ก็โอเคโอเคนะ สวัสดีครับ